สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 8 เดือน 9 ปี 2567 วันนี้จะมารีวิวส่งงานนะครับ พานท้าย CZ หลังอ่อนนะครับ ตัวนี้นะครับมาชมงานนะครับ สำหรับงานตัวนี้นะครับจะเป็นงานไม้สักทองนะครับ เคลือบสี เดินร่อง 26 มิลนะครับ ทรงนี้จะเป็นทรง CZ หลังอ่อนนะครับ เป็นเคลือบสี โอ๊กนะครับ ปิดท้ายดำ พร้อมครอบไก่อลูนะครับ งานจะประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แอดไลน์มาตามนี้นะครับ ID LINE 062-818-1889 นะครับ สนใจก็แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพานท้ายอัดลมหรือพานท้าย CZ นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับทำตามแบบสนใจแบบไหนก็ส่งแบบมาพูดคุยกันได้นะครับ งานก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,700 บาทนะครับ เพิ่มครอบไกอลูราคาอยู่ที่ 1,900 บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็แอดไลน์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ก็ห่างหายกันไป นานพอสมควรนะครับ มีเวลาก็มาอัปเดตงานให้ชมนะครับ ฝากทุกท่านติดตามผลงานด้วยนะครับ และเดี๋ยวมีงานใหม่ๆก็จะมาอัปเดตให้ชมอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ